สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาลองทำโปรแกรม ตัว JAMOVI เทียบกับ AMOS กันนะครับ ตัวเลขขึ้นแล้วก็จะมีค่า standardized โผล่มาแล้วแบบนี้ นี่คือ AMOS ลองดูหน้าตาไปนะ เอางี้แล้วกัน เราจำค่าตรงนี้ไว้ ค่าอิทธิพลของ AMOS จาก use F ที่มีต่อ ATT ได้จุด41 แล้วก็ค่า loading เนี่ยเท่าไหร่จุด7ขึ้นเนาะจุด7จุด8ฝั่งนี้ก็จุด8จุด8เฮ้ยถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับอ่ะลองมาดูที่ JAMOVI กัน นะครับ use F อยู่ตรงนี้ use F F เหมือนเดิมนะซ้ำๆไป attitude แปะตรงนี้ endogenous attitude F ใช่ไหมเท่ากันแล้ว เออ เนาะแสดงว่าตัว AMOS นะครับ เขา treat ให้ตัวแปรสังเกตอ่ะเป็น continuous ไปเลย ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็ถูกต้องตามหลักการแหละว่า ตัวแปรสังเกตที่เอาเข้ามา มันควรจะเป็น continuous แต่ว่าไอตัว UF ต่างๆ ATT 5 ตัว เนื้อของมันอ่ะมันคือ ordinal